ใช่ตัวเมืองมันกว้างมันไม่
เข้าตีได้
มันน่าจะแบ่งคนดูแต่ละจุดอ่ะ
โอเคงั้นดันเข้าเลย
ขอดื่มชาก่อน
โอเคครับ
รถถังเราโดนยิง
อะไรว่ารถถังเหรอ
stand by
อ๋อคอมเวล
รอรถถังรอรถถัง รอรถถังครับ
รอรถถังถ้าเจอยิงมาทางไหนก็ยิงกดไปอ่ะกระจายกัน
วิ่งตามเลย
ก็ขอถึงได้ถึงสองเลยเหรอ
ให้เชอร์ชิลนำเชอร์ชิลนำ
น่าจะมาหรือเปล่า
เชอร์ชิลกับคอมเวลอ่ะ
รักษาระยะห่างจากรถถังประมาณ50 เมตร
พร้อมไหมพร้อมไหม
มูไปบ้านหินด้านหน้าได้เลย
โอเคตามมาตามมาดันเข้าดันเข้าดันเข้า
ไปไปไปอาซา
เอ้ยอยากได้รถถังมากนะกระสุนมันฉลับโดนตัวได้อะเคยโดนแล้ว
เข้าไปเลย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  ยัดไปยัดไป ยัดไปยัดไปเข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลย ปฏิบัติไอ้ปฏิ บัติ ปิดชีครับเข้าไปเลยเข้าไปเลย
เอ้าเมื่อกี้เหมือนมีซ้าย
ปิดชี
เหมือนมีซ้ายคนหัวนะ
เคลียร์เคลียร์บ้านเคลียร์
ด้านซ้าย
นี่คือปฏิบัติการปิดชีครับเข้าไปเลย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 
บ้านจะ เคลียร์ครับ
บ้านไม่มีทางไม่มีทางไปประตูตัน
เดี๋ยว สั่งนำให้
จะวางไม้รี่ใหม่ไหม
ลาลี่ฮอตนะระวังนะ
เออมันลงบันไดยังไงวะเนี่ย
ดาวดาวดาวเยี่ยมเยี่ยม พบทหารเยอรมันหมู่หนึ่งในบ้านทาง160เซา หมู่หนึ่งอยู่ในบ้านหมู่หนึ่งอยู่ในบ้านทหารเยอรมันอ่ะ
ไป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  โอ้
มีบ้านทหารเยอรมันวางแนวป้องกันในบ้านหลังนั้นอ่ะหมู่หนึ่ง
รับ
ไอ้รถถังมันน่าจะยิงสู้กันแล้วได้ยินเสียงกระสุนอยู่
บ้านที่ ใช่บ้านที่รถถังยิงอ่ะนั่นแหละบ้านหลังนั้น
หมอ
ระวังด้วย
ข้างๆผมอย่างนี้ครับดูดีๆก่อนดูดีๆก่อนมาหมอ
Friendly friendly ด้านหน้าทหารเยอรมันทหารเยอรมัน
ชั้นสองชั้นสอง
ผม down ผม down
ตอนนี้สควอต5ดันแล้ว
โอเค
มาชกครับ หมอครับมีคนอยู่ข้างหลังนะครับรอชบอยู่
ฟอสฟอรัสขาว
หมอครับ
smoke เอา
หมอครับ
หาร่างที่ออกใช้ทาง
อ๋อมาช่วยผมหน่อยหมอ
หมอข้างหลังหมอข้างหลัง
หาร่างวิ่งออกทางซ้ายแล้วเดียวขึ้นตก
หมอบักดิจอ
ชิบหายแล้ว
หมอครับ
มันบัก
ข่าวร้าย
ข้างหลัง
จอมันเอียงไปเลยอะจอมันบักไปแล้ว
ฟังนะฟังรถถังเราพังไปแล้ว 2 คันเดี๋ยวพังไปแล้ว1
เอา
คัน กำลังยิงสู้กับอะไรไม่รู้อะ
มี AT gun อยู่ด้านหน้า
ไทเกอร์ ไทเกอร์
มี AT gun หน้ารถถังเลย
มอร์ฟีนมาแล้วมอร์ฟีนมาแล้วมอรอก่อน smoke ผมไม่มีแล้วนะ smoke ผมไม่มี ผมว่าเรารีบไปดีกว่าอย่าห่วงพวกท้ายแถวอะ
ชุบผมด้วยชุบ
ไอพวกเยอรมันที่ดักยิงเราอะ
ชั้นหนึ่งชั้นสอง
บนบ้านเมื่อกี้
มาทางซ้ายมาทางซ้ายยิงผม
มี AT gun ด้านหน้าใครมีอะไรทำลายมันได้บ้าง
ทางซ้ายโล่งมาทาง
บนตึกยิงให้แล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้ว รถถังเราแตกว่ะ
ผมอ้อมมาได้แล้วทางซ้าย
ผมจะกลับ
รถเราไปแล้ว
ผมจะกลับไปรีอะไรนี่เดี๋ยวกลับไปรีอะไรนี่ให้
บ้านทางซ้ายหลังโบสถ์อะ
โอเคครับผมได้กลับไปรีแบบถึงใจเลย
รีตรงนี้ เข้ามาในบทเข้ามาใน
อ้อมไปตามถนนขาวอ่ะ ไอจุดเกิดแดงนะจุดเกิดแดง
วางใหม่ก็ได้นะ
ระวังด้วย
คนที่เหลือวิ่งมาหา เอ้ยมันอยู่ในจุดยึดมันอยู่ในจุดยึดวางไม่ได้
ผมกำลังหาตัวการอยู่ครับว่าทำไมมันแดง
โอ้เชี่ยขอโทษ
Friendly ในโบสถ์ friendly ในโบสถ์
ครับ
friendly อยู่ในโบสถ์อย่าเพิ่งยิง
โอเคมันจะไปแล้วเขียวแล้ว
มันมีคนอยู่ในบ้านอะมันยิงชั้นสองจากชั้นสองอยู่อะ
เฮ้ยคุณฟ้าทำไมผมไม่ได้ครับ
นั่นขวา
ตรงจุดแรลลี่ใช่ไหมครับ
ผมที่เก็บ
จุดแรลลี่หรือเปล่าถ้าจุดแรลลี่ผมยิงให้แล้วนะ
ไม่ใช่ไม่ ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
เจอแรลลี่ศัตรู
เพราะถ้าเราวิ่งมาเองจะเป็นฝ่ายโดนจับได้เอง
เอาพียัด
จีจี
เย้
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 ยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยเย่ซะแล้ว
เย้
แล้วให้เอา
หน้าข้าศึกวิ่งข้ามถนน
รับทราบกี่นายอ่ะ
คนเดียววิ่งจากขวาไปซ้าย นู่นหน้าสุดตรงนั้น
ขวาไปซ้ายเลยเข้าป่าด้วยไอเวนี่
จับคู่ไหมจ่าจับคู่ไหม คู่ละสองคนอะ
ไปดิ
นี่ก็
วิ่งไปแล้วนะ
หมู่บ้านในบ้าน
มันยิงมาแล้วมันยิงมาแล้วมันยิง
มาจากบ้าน
จุดจะ
เราเงียบไว้ก็จะดีเอง โอ้ยนี่ไงล่ะเต็มหน้าอกกูเลย
โอ้ยเหี้ยหมอก
โอ้ยเหี้ยเต็มหลังคาเลยดีกว่าหลังคาไอ้เหี้ย
ได้
หลังคา
บนหลังคาดาวหนึ่ง หลังคาดาวสองหลังคาดาวสอง
ซ้ายก็มีซ้ายก็มี
แฟงให้อยู่แฟงให้อยู่รอก่อน
มอร์ฟี
ก่อนนู้นรอก่อนกำลังพวกผมสองคนกำลังแฟงให้
ยังมองไม่เห็นเลย
มันตายเลย
แนวแฟงเยอะมาก
ดาวสองแล้วมีสองคนบนหลังคา
อุ้ยไม่มีคนยิงมา
มันยิงกดอะ
โยกหลบโยกหลบ
กระจายก่อนเดี๋ยวมันยัด grenade launcher มาซวยอีก
เปล่า
ดาวหนึ่ง ในบ้านฝั่งซ้ายอ่ะลงนาซ้ายมีคนหนึ่ง
เอาลุย
เลเจนซี่จะหมดละ
เสียงรถของเราป่ะครับผมได้ยินเสียงรถ
ปาระเบิดควันปาระเบิดควัน
มีรถมาเข้ามาครับระวัง
รถ
Smoke out
รถอะไรอ่ะ รถถังปะ
รถราคา
เนี่ยเห็นไหมแม่งมองไม่เห็นนั่นน่ะเราวิ่งเข้าไปดิ
ฟอสฟอรัสเอา
นี่
รถถังครับ
ติดต้นไม้
โดนยิงหลัง
Panzer สี่ Panzer สี่
โอ้โหเฮียละ
Panzer สี่ในหมู่บ้าน ใช่ไหม
เดี๋ยวผมจัดการเอง
ไปยึดธงไว้อยู่ในธงไว้ก็พอ
หน้าผมเลยครับ
Panzer สอง Panzer สอง
เห็นจุดผมไหม
Panzer สอง
โอเค Panzer สอง
รถเบา
ใจ
For the king and country
Panzer สองของจริง Panzer สองจริง
ตายแม่งเลย
คุณอะไรอ่ะ
บนกระดังตาย
คุณมิสเตอร์ด็อกชั้น3มี MG42 หน้าบ้านคุณอ่ะ
ล่วงแล้วล่วงแล้ว
ทำไม MG เกมนี้มันเยอะจังวะ
ใช่ friendly ในบ้านนะชั้นสอง
ยิงหัวไปแล้ว
กำลังวิ่งขึ้นชั้นสองอย่ายิง
แม่นอีก
ห้องใต้หลังคาเคลียร์ห้องใต้หลังคาเคลียร์
ยังไม่เคลียร์นะ
เวสของธง
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
สวยสวยยิงได้สวย
ถือระเบิด
บ้านหลังนั้นมี MG42 เอ้ยบนหลังคาบ้าน
ต้องมีคนล็อกไว้
การเคลื่อนไหวอะบนหลังคาบ้านหลังนั้นอะ
บ้านลงนาเคลียร์ลงนาสีขาวเคลียร์ครับ
ใช่ หลังคาบ้าน
มี
หลังคาบ้านยังไม่เคลียร์หลังคา
โกดังมีเพื่อนเรานะโกดังมีเพื่อน
บ้านผม
ไอ้พวกมันรถข้างคาวเว้ย
หลังคาตายแล้วหลังคาตายแล้ว
เยี่ยม
หลังคาไหน
ยังไม่หมด
งงเลย
หลังคาหายเพื่อน
หลังคาบ้านมีตัวดอส
ไอ้บ้าน ข้างๆคุณ MS ดอสอ่ะบ้านข้างๆคุณ MS ดอสอ่ะ
friendly ขึ้นบ้านนะ
ไอ้เหี้ย
ในโกดังอย่าเพิ่งยิง
เวียดคงไปหมดเลย มันหลบอยู่ในพุ่มหญ้าแต่มาหา
นี่หลังนั้นขวา
แล้วจะเอายังไงกับแพนเซอร์2ดีอะ
MP40 ด้านล่าง MP40 ด้านล่าง
ซิกไฟซิกไฟซิก
ดาวเอเวนเลยดาว
ที่ดีที่ดีเฮ้ยเชี่ยเป็นทั้งสองไอ้เหี้ยลืม
มันขึ้นพันเทอร์2 หายแล้ว
เอา ทั้งสองเจ็บ
ผมไปดูป่ารอบๆนะเผื่อมันดันมา
ปาระเบิดปัน
ได้ครับได้เดี๋ยวผมดูฝั่งนี้
มันมาจากทุ่งคนนึง
มีฟังนะบ้านข้างโกดังอ่ะมันเป็นจุดเกิดผมเห็นมันวิ่งออกมา2นาย
โอเค
โอ้ยเชี่ย
โอ้โหไม่แม่งเยอะมากอะ
รถถัง
อุ้ย
เห็นได้ไงวะ
รถถังมันเคลื่อนนะ
รับทราบ
อ๋อเคลื่อนออก
ไป
แต่รถถังเคลื่อน
เข้าตีสุด
MG ด้านหลังคุณ
อุ้ยเฮีย
โอ้ย
friendly fire เหรอ
ไม่รู้
ใครยิงปืนเบนอ่ะเมื่อกี้โดน friendly fire
ไอ้เชี่ยไม่หลายตัวไม่ใช่แค่ MG
เออเชี่ยโทษโทษโทษ
ต้องบอกว่า MG กับ Rifleman 2-3 ตัว
ขอฮิวก่อนอยู่ในโกดังอ่ะ
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
สวยแป๊บนึงเดี๋ยวผมไล่เคลียร์
โกดังหน้าต่างไหนเหรอกลางหน้าต่างบ้านไหน
น่าจะหน้าเลยอ่ะน่ะเห็นไหม
โดน
โอ้โหเต็มอีกตัด
โดน
กูเพิ่งฮิวเสร็จไอ้ตัด
โอ้รัศมีโคตรกว้างเลยระเบิดลูกนี้
กูเพิ่งฮิวเสร็จไอ้เหี้ย
ได้
โอ้มันมาแล้ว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 เดี๋ยวเพิ่งยิงนะ
ผมโดนทหารหนึ่งนายทหารเยอรมัน
มันมีโจรพุ่มไม้
โอ้ยรำคาญ MP40 ซะ
ข้างบนเคลียร์ครับในโกดังเคลียร์
โยนระเบิดใส่รถถังก่อน
เคลียร์
รถถังเสียหายตีนตะขาบเสียหาย
โอเคเดี๋ยวผมวางระเบิดใส่
ชั้นล่างนะ friendly ชั้นล่างนะ
ช่วยด้วย
ยึดไว้ยึดไว้
อุ้ย
ทำไมสควอตหนึ่งมาช้าจังเลย เลลี่แดงเลลี่แดง เลลี่แดงเลลี่แดงเลลี่แดง
กลับไปดูหน่อยกลับไปดูหน่อย
friendly ในโกดังนะระวังนะ friendly ในโกดังชั้นสอง
เลลี่แดงเลลี่แดงเลลี่แดง
เลลี่แดง
มันเจอเหรอนี่
ใช่อ่ะ
ตัวในเลดี้ใช้ MP40
โอ้โหเต็มโดน grenade
คนวิทยุตามผมมาหน่อย ทางหัวแรลลี่
เอาเลยเอาเลย
แต่ระวัง
โอเควางระเบิด
ทางนั้น
วางระเบิดใส่แล้ว
วางระเบิดรถถังแล้ว
รอมันออกมาอย่าง
อ้าวได้เฉยว่าเกิดได้แล้วเกิดได้แล้วไม่ต้องแล้ว
โอ้ยเหี้ยผมเอ้าสะเก็ดระเบิดตัวเองไม่เป็นไรไม่เป็นไรชุบผมได้อยู่ หมอประมาณ 90%
ไม่ทันไอ้เหี้ย MP40 อีกแล้ว
ผมเหลือแค่ bandage แค่อันเดียวแล้วนะตอนนี้
บันไดดาว เยี่ยม ไอ้พันผมต่อ
เล่นมาไม่เคย
พันเองผมพันเอง
ตอนเนี้ยนะกูรู้สึกสิ้น
cover ผมนะ
เดี๋ยวผมไปซ้ำอีก
มีแต่เขาว่าไม่รู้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 
มันสนใจฝั่งผมสนใจฝั่งเลยอยู่ดันเข้าไป
Commander นี่น่าจะเรียนรู้มาจาก commander บ้านเรา
เอ้าไอ้เหี้ยจุดโดนอีกแล้ว
อ้าวทีมคิว
โอ้โห
หมอมาแล้ว
สรุปแม่งจะยึดได้ไหมเนี่ยมันจะยึดได้
สู้
รถถังเราไปไหนอ่ะจ๊ะ
โกดังผมโดน overrun นะย้ำนะ มันดันขึ้นมาบนบันได
รถถังอยู่โน่นไกลมาก
ไปทำอะไรตรงนู้น ไม่ใครได้แจ้งข่าวหรือเปล่าว่ามันเป็นแค่รถถัง Panzer 2 Panzer 2หรือ Panzer 5ฮัลโหล
แม่งชั้นสอง
มันย้ายไปอีกฝั่งมันย้ายไปอีกฝั่ง
โอ้มีคนโดนยิงหัวแตก
ตีบ้านนั้นให้ได้น่าจะเป็นวิมานสวรรค์
ระวังนะคุณ PM เดี๋ยวผมอ้อมให้
ได้
ทางทิศเตา
ด้านหลังครับบ้านด้านหลัง
อะไรไม่รู้ ผ่านมา
มีรถถังด้วยตรงเนี้ย
ขยับไม่ได้ขยับไม่ได้ตอนนี้
รถถัง
พ่อมึงตาย
นึกว่า MG
เมื่อกี้ผมได้
เอาแล้ว M18 เราถอยไอ้เหี้ย
ใครก็ได้สอยไอ้บนหลังคา
มันมี MG ยิงมีมุมเขาดีมากเหรอทำไมไปทางไหนเขาก็ยิง
มันไม่ใช่ MG ครับมันคือรถถัง
ผมอยู่บนหลังคาบ้านแล้วย้ำนะผมอยู่บนหลังคาบ้าน
ชั้นสามแล้ว
เฮ้ยรั้วบ้านตรงสี่แยกนี่
ผมอยู่บนหลังคานะ
สี่แยกสี่แยก
ไปละ
เรียบร้อยไฟมันขึ้นแล้ว
มันยังไม่แตก
โอเคเรียบร้อยรู้เลย
ศัตรูดันมาทางทิศ south west ประมาณ3คน
เซากับ south west
ได้แล้วขึ้นยึดได้แล้ว
ปืนกลดาวปืนกลดาว
มันอยู่หลังบ้านทางขวาของรถถัง
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
เรียบร้อย
ท้ายรถถัง
รถถังเราเข้าปะทะแล้วคุณ
เยี่ยม
ล่วงแพนเซอร์เขาล่วง
ไปเลย M8 นะ
เอาไปกินไปลูกหมา
MG มาระวังคนนะคุณพีเอ็ม
รับทราบรับทราบ
คุณเลนิสบ้านคุณทางซ้ายมีคนนะระวังนะ
ตาย
บ้านหลังใหญ่ทางซ้าย
ทาง east ไกลๆอ่ะคุณ Rocketman ทาง east ไกลๆเลย
east เหรอ
ตายแล้วตัว MP40 อ่ะ
ดาวดาวเยี่ยมมากครับ
ตามมาได้นะ
มีคนนึงนะมันฉีกไปทางซ้ายแล้วอ่ะ
แป๊บ
ดาวแล้วไอ้นั่นตายบนถนน
ไอ้คุณเตเลนิสหน้าคุณ
บ้าน
ไหนวะ
ชั้นเดียว บ้านแดงชั้นเดียว
รถถังเรามา
ในพุ่มหญ้าทางนั้นอ่ะ
เฮ้ยมีคุณ
เฮ้ยมันขยับเหรอ
พุ่มหญ้า north east พุ่มหญ้า north east
มาแล้ว
reload อยู่ช้าชิบหายเลยปืนเยี่ยมเยี่ยมอีกคนหนึ่ง50 เมตรอีกคนหนึ่ง50 เมตร
ทับซับเห็นละไปไหนวะ
ระเบิดขวาขวาขวา
มันมีจุดเกิดเข้าทางทิศอี
ล่วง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 
รถถังมาช่วยดันแล้วเว้ย
เยี่ยมเยี่ยม
โอเค
คุณล้วนเห็นจุดเกิดเขาบ้างปะผมไม่เห็นเลยหาย
ล่าสุด
มันมีจุดเกิดทางทิศอีสนะผมเห็นเขาวิ่งมา
friendly นะ friendly
ผมต้องประคองสติไม่ให้ตัวเองหลับเนี่ยตอนนี้
แถวชื่อมันตรงตัวอา
ถ้าผมจำไม่ผิดนะอยู่ตรงผมเขาอยู่ตรงผมเนี่ย
รับทราบเรายึดได้แล้วนะ
ไปที่จุดเร็ว
อยู่นี่อยู่นี่จุดอยู่นี่จุดอยู่นี่จุดอยู่นี่
หาย
ขอโทษขอโทษขอโทษ
มีอีกปะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
บ้านหน้าผมชั้น2เนี่ยบ้านที่มันเป็นเหมือนปราสาทอ่ะ
เสียงรถถัง
แม่งมี
หน้าผมครับ
98จากไหนอะ
บ้านหน้า
แป๊บแป๊บ
รถถังมารถถังมา
อีกแล้ว
ตามถนนใหญ่เลย
ไทเกอร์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 
เข้าเป้าเข้าเป้า
ไทเกอร์เลย
ป่าล้อมัน
โอ้
เร็วจังวะ
โดน
นั่นน่ะไม่ใช่ไทเกอร์จริงหรือเปล่า
ไทเกอร์ไทเกอร์จริง
ไอ้สัตว์นี่แม่งเยอะไปถึงไหน
เออนั่นแหละ
ซ้ายถนนซ้าย
ดาวแล้วดาวแล้ว
เกิดเขาหรือเปล่าครับ
ผมไปจัดการไทเกอร์
มันมีอะไรนะไอ้ผ้าคลุมหลังปะ
ทิศเอสมีทิศเอสมีทิศเอส มันเหมือนจะเตรียมไปจะยิง
ยิงทำลายรถเกิดมันเลย
มีทหารราบเยอรมันอยู่แถวรถถังไทเกอร์ผมทำอะไรไม่ได้
เราไม่มีไอ้นี่เหรอ PS
ผมปาระเบิดใส่เครื่องยนต์ไทเกอร์อยู่เครื่องยนต์ดับ
บ้านตรงหมอ
ไทเกอร์เครื่องยนต์ดับไทเกอร์เครื่องยนต์ดับ
เอาเดี๋ยวผมไปซ้ำเดี๋ยวผมไปซ้ำเดี๋ยวผมไปซ้ำ
เต็มระวังนะมีทหารราบทหารราบอยู่
รับทราบรับทราบ เสียงอะไรวะ
เสียงเหมือนรถ
เสียงแม่งใกล้มาก
เฮ้ยไทเกอร์มันหันปืนมาทางนี้ไทเกอร์หันปืนมาทางนี้
วิ่งออกไปทาง K12
เต็มหน้าผมเลย หมอฝากทุบหน่อย ผมอยู่นี่
ครับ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 ผมเคลียร์บ้านก่อนไม่มีคนในบ้าน
คนซ่อมดาวคนซ่อมไทเกอร์ดาว
ขอคนชุบโดน
โหอยู่ใกล้ไทเกอร์เลยนะ
ผมจะเครื่องระเบิดใส่
หายแล้วไทเกอร์มันหันปืนมาหาผมอ่ะเดี๋ยว
ปาควันอัดมันจะได้
ดีแล้วดีแล้วเดี๋ยวผม
เดี๋ยวแป๊บ
หมอผมอยู่นี่ ปิดตึก
แป๊บแป๊บมีคน บ้านเสาอ่ะสองชั้นอ่ะ
ทหารเยอรมันหลังบ้านเอ้ยทหารเยอรมันทางเสาเต็มเลยทางเสา
นึกว่าใครเพื่อนนี่เอง
ticket ไป300เลย
บ้านฝั่งตรงฝั่งซ้ายไทเกอร์มีคน
เอ้ยมีคนซ่อมไทเกอร์เหรอ
โอเค ใส่ระเบิดแล้วออกนะออกนะ
เยี่ยมเยี่ยม
ใส่ระเบิดแล้ว
เยี่ยม
เรียบร้อยไฟขึ้นจากการต่อเลยจากการต่อ
ตรงไหนอ่ะ
ถอยออกจากไทเกอร์ถอยออกจากไทเกอร์เพียสมาแล้วเพียสมาแล้ว
มีระเบิดไหมคุณเลย
มี
ระเบิดเลยระเบิดตดเลย
โอ้ไม่สถานเลยว่ะ เยี่ยม
เออ
สักที
จีจีครับจีจี